And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง bomzaghi review นะครับผมก็ต้องขออนุญาตมาลงคลิปในช่องนี้นะครับสำหรับหลุยส์ดิอาซนะครับที่จะมาแนะนำแนวทางการอัพนะครับรวมถึงเปรียบเทียบกับร่างเก่านะครับซึ่งดิอาซเนี่ยจะมีร่างเก่าก่อนหน้านี้ที่อยู่ในeFootball Point Shop นะครับที่เราใช้แต้มแรกเนี่ยเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันนะครับร่างนี้กับร่างนั้นจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็จุดเด่นของแต่ละร่างเนี่ยแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวในช่องหลักผมก็จะขออนุญาตรีวิวแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันด้วยนะครับแล้วก็มิโตมะมิโตมะนะครับแล้วก็ริยาดมาเลสที่ยังไม่ได้ลงคลิปรีวิวเต็มๆให้รับชมกันนะครับจะพยายามเร่งทำให้ทันแล้วกันนะครับที่หลายคนรออยู่นะครับมาดูดิอาซก่อนนะครับผมก็เปิดได้เหมือนกันนะนี่ full team ลิเวอร์พูลฮะเดี๋ยวจับลงปีกซ้ายล่างนี้เราสามารถทำได้สูงสุดอยู่ที่ 98 แล้วเอา1 point ไปอัพค่าทีมได้อีกด้วยนะครับผมกักโปร่างนี้เนี่ย97นะดิอาซ98 จับใส่ไปก่อนเลยป้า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 ใส่เข้าไปใส่เข้าไปครับปึ๊บปึ๊บโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคประมาณนี้นะครับ ดิอาซสไตล์จะเป็น prolific winger จริงๆยืนได้ทั้งปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวาแต่ปีกขวาเนี่ยยืนปีกต่ำไม่ได้นะครับแต่ว่าเท้าหลักของเขาเนี่ยจะเป็นเท้าขวานะครับถ้าเกิดใครชอบที่จะใช้ปีกตัดเข้ามาต้องยืนฝั่งซ้ายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการเปิดบอลของดิอาซเนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะครับไม่ใช่ปีกสายเปิดหม่งเลยอะคือค่าพลังแดงแป๊ดเลยฮะ passing นี่แดงแป๊ดเลยนะครับถึงอัพแล้วก็ยังแดงแป๊ดอยู่นะนี่62นะครับอัพแล้วก็ยังไม่ถึง70อยู่ดีนะค่าพลังน้อยมากนะครับส่วน skill นะครับผมถึงแม้ว่าจะมี pinpoint crossing ก็ช่วยได้บ้างระดับหนึ่งนะแต่ว่าค่าพลังงานเปิดบอลมันน้อยจริงๆนะครับผมเดี๋ยวอัพกันก่อนนะครับผมแนวทางการอัพนะครับเราก็กด auto นำทางก่อนนะครับป้าบเข้าไปเราจะได้ overall rating อยู่ที่ 96 เดี๋ยวจับลงทีมมันจะเป็น 98 นะครับดูค่าพลังข้างในนะเนี่ยเด่นเรื่องของการครองบอลนะครับ ball control dribbling tight possession 91 94 91 สีเขียวแป๊ดๆเลยนะครับดูดิ low pass lofted pass นะครับขนาดเราอัพ passing ไป 4 แต้มแล้วก็ยังเป็นสีแดงแป๊ดอยู่นะครับเป็นปีกที่เปิดบอลไม่ดีเลยนะครับลูกโค้งก็เกือบน้อยนะลูกโค้งนี่ได้ 70 สีส้มก็เอาไว้แบบตัดเข้ามายิงปั่นได้ในระดับหนึ่งเนาะแต่จุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือ speed นะครองบอลดีแล้วก็ speed ดีนะฮะ speed 92 speed ต้น 93 เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับนิดนึงนะ ยิงแรงพอสมควรนะเนี่ย 86 ยิงปีกยิงขนาดนี้ก็ถือว่ายิงแรงแล้วนะครับ แล้วก็ balance จริงๆเนี่ยอยากจะทำให้มันเป็น 80 สีเขียวเข้มสีเขียวอ่อนไปนะครับตอนนี้ 78 balance เรื่องของการทรงตัวก็จำเป็นเหมือนกันนะครับสำหรับปีกเนี่ยปีกบางตัวเนี่ยครองบอลดี speed ดีแต่ balance ไม่ดีนะครับเดี๋ยวเราจะปรับปรุงตรงนี้นิดนึงนะฮะสิ่งที่เราจะลดนะครับก็คือ lower body strength นะครับผมจาก 8 ลดลงเหลือ 6 นะให้ speed มันยังเป็นสีเข้มอยู่นะครับ speed กับ kicking power ก็จะลดลงนะฮะแล้วก็จะลด dribbling ลงอีกนะครับผม dribbling เนี่ยสูงสูงจนเกินไปหรือไม่นะลดลงจาก 12 เหลือ 10 นะครับลดลงเหลือ 11 พอลดลงแต้มเดียวพอนะครับไม่งั้นถ้า 10 เนี่ยเดี๋ยว ball control มันจะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับก็ลดลงเหลือ 11 นะฮะแล้วก็ได้ point คืนมา7 point ใช่ไหมภาพผมมันจะดับติดๆนิดนึงนะฮะสายไม่ดีนะครับได้ point คืนมา 7 นะครับเราเอาไปใส่ dexterity นะครับ dexterity มันก็จะเพิ่มในเรื่องของการทรงตัวแล้วก็เกมรุกแล้วก็ speed ต้นด้วยนะครับใส่เข้าไป นี่นะคุณดูที่ speed ต้นกับ balance นะ ใส่เข้าไปครับผมจาก 8 เป็น 10 นะครับ นี่ก็จะเป็น balance 80 นะครับ แล้วก็ speed ต้นก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เราลด speed เพื่อไปเพิ่ม speed ต้นนะฮะ จังหวะ speed ต้นผมว่าจำเป็นกว่า speed ที่ออกตัวไปแล้วนะ เรื่องของการกระชากหนีการแทงอะไรพวกนี้นะครับ เราจะได้ overall อยู่ที่ 95 นะครับ แต่จับลงทีมก็จะเป็น 98 นะครับ แล้วก็เหลือ1 point ไปอัพค่าทีมได้อีกด้วยนะครับ ถ้าอัพวิธีนี้ แต่จริงๆ ถ้าเกิดใครกด auto นะครับ แล้วก็ไม่ได้ปรับอะไรเลยมันก็เป็น 98 เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณกด auto คุณจะเอา1 point ไปอัพค่าทีม คุณก็ไปลดที่ passing ก็ได้นะ หรือลดที่ shooting แต่ shooting ไม่แนะนำครับ เดี๋ยวลูกโค้งมันจะลดลงเป็นสีแดงนะครับ แล้วแต่แนวนะ แล้วแต่แนวนะ แต่ผมจะอัพแบบนี้นะฮะ 4 4 11 16 นะครับ จริงๆ ปกติตัวรุกผมก็ไม่ได้เอาไปแบกค่าทีมเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันเหลือ 1 แต้มเนี่ย มันเอาไปใส่อะไรไม่ได้นะ ไปใส่กระโดดมันก็ไม่เหมาะเนาะ ใส่ defending ก็ไม่เหมาะนะครับ มันเหลือแต้มเดียวนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะเอา1แต้มเนี่ยไปอัพค่าทีมนะ 4 4 11 16 นะครับ ไปเลยละกันป้าบเข้าไป เราลงทีมก็จะเป็น 98 นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ค่าทีมด้วยนะครับปึ๊บ โอเค ค่าทีมเป็น 100 ไปเลย สวยไหมล่ะ แล้วก็ดูข้างในนิดนึงนะ เป็นปีกขวาถนัดเป็นปีกซ้ายถนัดเท้าขวานะครับ ดูที่ค่าพลังนะเด่นๆ เราก็ยังเป็น 90 อยู่เหมือนเดิมนะครับ สีเขียวเข้มอยู่เหมือนเดิมนะ ลูกโค้งเนี่ยเสียดายลูกโค้งไม่เยอะนะครับ 70 สีส้มนะฮะ อาจจะปั่นโค้งไม่ได้มากนักนะครับ speed จุดเด่น speed ต้นนี่ 95 เลยนะฮะ จังหวะกระชากน่าจะดีเลยแหละ balance แล้วก็ลดจุดอ่อนมานะครับผม ความอึดก็ประมาณนี้โอเคละปีกนะ มาดูที่ skill นะครับ มีทั้ง double touch มีทั้ง Marseille turn นะครับ chop turn ก็มี sole control ก็มี pinpoint crossing มีนะครับเปิดบอลก็เอาไว้ช่วยในการเปิดบอลนิดนึงนะ แต่ค่าพลังการเปิดเขาน้อยนะฮะ อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าจะเปิด skill เพิ่ม <laughs> ถ้าจะเปิด skill เพิ่มนะครับ skill ที่แนะนำนะครับ แนะนำ long range drive นะ skill ปั่นไกลนะครับ ผมก็เพิ่ม skill ปั่นมานิดนึงนะฮะ แล้วก็ long range shooting ก็ได้นะครับ ใส่ skill ยิงไกลเพิ่มมานิดนึงนะฮะ เดี๋ยวจะใส่flip flap มาเพิ่มก็ได้นะ แต่แนะนำควรจะมี long range drive ก่อนเลยยืนพื้นนะครับ ส่วนเรื่องของการครองบอลล็อกบอลมันก็มีdouble touch มี Marseille turn อยู่แล้วนะแจ่มดีนะครับร่างนี้แจ่มจริง ถ้าเราเอาไปเปรียบเทียบกับร่างพิเศษก่อนหน้านี้นะครับ Diaz เนี่ยจะมีร่างพิเศษออกมานี่เป็นร่างที่ 2 เท่านั้นนะครับ ก่อนหน้านี้จะอยู่ในร้านที่เราใช้ eFootball Point แรกนะครับผมร่างด้านขวามือนะ อันนั้นเนี่ยเวลาทำตันก็จะได้อยู่ที่ 94 เท่านั้นนะครับ แต่ร่างใหม่นี่ 98 เพราะฉะนั้นค่าพลังเนี่ยต่างกันเยอะเลยนะครับผมร่างใหม่ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ อันนี้แบบเปรียบเทียบแบบไม่ได้เอาโบนัสค่าทีมนะ เกมรุกก็ดีกว่า การครองบอลก็ดีกว่าบวก9เลย ball control นะ dribbling บวก8เอ้ยบวก6 tight possession บวก9เลยนะครับ อันนี้คือเราเปรียบเทียบโดยการกด auto นะ แต่จริงๆ เมื่อกี้ผมลด dribbling ออกนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังสูงกว่าอยู่ดีนะ แต่ร่างที่อยู่ใน eFootball Point Shop นะครับ เปิดบอลดีนะ Lofted Pass ถึง 70 นะครับ เปิดบอลดีกว่าแม่นกว่านิดนึงนะ ลูกโค้งก็ดีกว่านะครับ ร่างที่อยู่ใน shop เนาะ เกมรับดีกว่า เกมรับเอามาทำไมก็ไม่รู้นะปีกอะเราข้ามไปเลยนะ ไม่ต้องไปดูเกมรับนะครับ ถ้าตัวรุกอะเนี่ยบวก9บวก10 อะไรพวกนี้ เหมือนเกมพยายามหลอกระบบเพื่อให้มัน overall rating มันสูงๆหน่อย แต่จริงๆ มันไปคำนวณเกมรับด้วยนะ ต้องดูข้างในดีๆนะครับ แต่ร่างใหม่ยิงแรงกว่านะครับ speed ดีกว่า แต่ speed ต้นร่างเก่าดีกว่า แต่เมื่อกี้เนี่ยผมอัพ speed ต้นเป็น 95จำได้ไหมเพราะฉะนั้น speed ต้นถ้าอัพตามผมมันจะดีกว่าร่างเก่านะครับ balance แล้วก็ อัพมาเป็น 80 ด้วยนะครับ แต่ balance ร่างเก่าเนี่ยน้อยมากนะ อึดกว่าร่างเก่าด้วยนะ ร่างเก่าหมดแรงง่ายนะครับ 79 เท่านั้นนะ แต่ของใหม่ของเราเป็น 88 เลยนะครับ ส่วน skill นะครับ skill เหมือนกันเดะเลยนะฮะ เหมือนกันเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปถ้าจะเพิ่ม skill แนะนำ skill หลักที่จะเพิ่มก็คือ long range drive เพิ่ม skill นี้ก่อนเลยนะครับ long range shooting อะไรพวกนี้ก็ใส่มานะฮะ แต่ long range drive เอาไว้ปั่นเนี่ย ปีกยังไงก็ต้องปั่นครับผม ยิ่งเป็นปีกซ้ายที่ถนัดเท้าขวา ตัดเข้ามายิง ตัดเข้ามาปั่นแบบนี้ต้องปั่นแน่นอนนะครับ ขาด skill ปั่นไปนะ แต่ค่าพลังการปั่นก็ไม่ได้สูงนะครับ มันไม่เหมือนกับพวกซาร่าที่แบบโอ้ซาร่าปีกขวาตัดเข้ามายิงด้วยเท้าซ้ายปั่นมันนะซาร่าแต่ดิอาซไม่ใช่นะครับผมคล่องเร็วนะครับ แต่ว่าเรื่องของการยิงการปั่นอาจจะไม่สุดนะ เปิด skill ครับช่วยได้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวอื่นๆในแพ็คลิเวอร์พูลเดี๋ยวผมจะพยายามทยอยทำรีวิวให้นะครับ ไม่ได้ลงคลิปช่องนี้ก็ลงในช่องของ bomzaghi4 นะครับผมก็ไปติดตามกันได้นะครับ เดี๋ยวจะมีบางตัวที่สลับกันว่าตัวไหนรีวิว
Seen a lot of change,
เต็มๆรีวิวเล่นให้ดูด้วยนะครับแล้วก็ตัวไหนที่
been through a lot of pain.
รีวิวเฉพาะในเรื่องของ
Some things are not the same
การอัพค่าพลังนะครับโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง
as they were a year ago.
bomzaghi review ฝาก กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อน
But all will be okay. I move on each and every day.
ครับสวัสดีครับ
The past is where it stays,
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวล ตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to